จำกันได้หรือไม่เปิด เก้า คนดังในวงการบันเทิงเคยเป็นนักร้อง Kamikaze จำกันได้หรือไม่เปิด เก้า คนดังในวงการบันเทิงเคยเป็นนักร้อง Kamikaze สร้างตำนานสุดยิ่งใหญ่จริงๆสำหรับคอนเสิร์ต Kamikaze ปาร์ตี้ สองพันยี่สิบสอง เมื่อคืนที่ผ่านมากับการกลับมารวมตัวกันสร้างความสุขให้แฟนๆอีกครั้งแต่ทว่าก็ยังมีอีกหลายคนในวงการบันเทิงที่เคยเป็นหนึ่งใน Kamikaze แต่ไม่ได้ขึ้นโชว์ครั้งนี้งานนี้จะมีใครบ้างมารับชมกันเลยค่ะ ชมคลิป สองสาวฝาแฝดอย่างเนวรัฐาและแจมชรัฐาที่ใครๆก็รู้จักพวกเธอชื่อวงเนโกะจัมเพราะมีผลงานเพลงฮิตมากมายอย่างปู จุ๊บจุ๊บหน้าตาดีไม่มีแฟนและอีกมากมายที่ยังครองใจแฟนๆมาจนถึงตอนนี้แต่ทว่ากลับไม่ได้เห็นทั้งคู่ขึ้นโชว์ในนาม Kamikaze ก็เนื่องจากทั้งคู่ได้ฟอร์มวงใหม่กับน้องสาวอีกหนึ่งคนอย่างสาวพิกเลตในชื่อแล้วและอยากจะให้แฟนๆได้จดจำภาพลักษณ์ใหม่ๆของพวกเธอนั่นเอง แปด ฟ้า สริกา บิวตี้บล็อกเกอร์สาวสวยที่ตอนนี้โด่งดังและเอาดีทางด้านอินฟลูเอนเซอร์ในช่อง YouTube แฟซอริคอแต่หากย้อนกลับไปเมื่อ เก้า ปีก่อนเธอก็คือฟ้าอริสราหรือฟ้าเดโมโปรเจกต์มีผลงานเพลงฮิตรวมกับเพื่อนๆอย่างวัยรุ่นครั้งเดียวและเพลงเดี่ยวโปรดรักษาระยะห่างแฟนเก่าเหงาไม่เป็นแต่น่าเสียดายที่เธอไม่ได้ดอขึ้นโชว์คอนเสิร์ตในครั้งนี้เช่นกัน เจ็ด แคท ซอนย่า หรือคู่พี่น้องดูโอแคทแพทย์จาก Kamikaze ที่เข้ามาอยู่ในสังกัดและมีผลงานเพลงแรกอย่างไม่ชอบผู้ชายรวมไปถึงเพลงฮิตคนที่ลืมไม่ลืมเธอและลักพาตัวก่อนที่ทั้งคู่จะออกจากต้นสังกัดและแยกย้ายไปทำงานด้านการแสดงซึ่งตอนนี้สาวแคทก็ยังคงโลดแล่นในวงการฐานะนางเอกสังกัดช่องเจ็ดที่มีผลงานมากมายทีเดียว หก คิตตี้ ชิชา กลับมามีกระแสโด่งดังอย่างมากกับบทบาทแนนโนะในซีรีส์เรื่องเด็กใหม่จนทำให้ถูกพูดถึงอย่างมากแถมเธอยังเคยเป็นหนึ่งในสมาชิกวง Kiss Me Five ภายใต้ค่าย Kamikaze มีผลงานเพลงฮิตอย่าง Morning Kiss และคิดก่อนทิ้งก่อนที่เธอจะถอนตัวออกจากวงในเวลาต่อมานั่นเอง ห้า ปอเช่ ศิวกร